ลูกเอาผัวนะ เพื่อนแรกแล้วก็เตะโคบเราเห็นนะสิบอกให้
ยังมันยังแตกครบ
โอ้จักมันยังแล้ว
ระวังเด้อ โอ้ยเมียว่ายาวสิหายไปนี่แล้วใส่ใส่ขึ้นชุ่มกด
เนาะเมียข่อยสิให้ข่อยซะเนาะ เด้อ
หายเด้อเด้อเมียว่ายาวเด้อ
เรามาขึ้นอยู่แล้ววะเนี่ย
อ่า คือเชฟโฟนบ่
จับเด้อจับเด้อจับอะไรเด้อ ก็
ท่านเนาะ
โดยมีแต่อวยพร
เอออานี่สิให้ลาให้พรออกตนญาติโยมผู้ใหญ่ใจดีเนาะเออให้อุปโมทนามาสร้าง หอแจกเนาะศาลาของธรรมคันว่าเว้าพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเนาะ
เจ้า
เออบ้าน
เนาะ <coughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดกุสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวยาวเองก็อ่า มาอยู่ วัด หรือว่ามาอยู่หน้าเรือนของสาวแตวเนาะอ่า ก็พอดีเนาะ ทางบ่าวยาวเองจะมาแจ้งข่าวดี อยู่บ้านดงบักยางอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็พอดีมีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ฝากเงินมาสมทบ สร้างวัด อ่าบ้านดงบักยางพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวยาวสิเข้าไปเบิ่งก่อนว่ามีอิหยังขาดเหลือแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้สาว เรือนงามแท้ <laughs> บ่ ทางสาวแตวพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นบ่ยาวก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทางผู้ใหญ่ใจดี ก่อนพี่น้องเอ้ยและบ่ยาวสิ อ่าอ่านรายชื่อทางผู้ใหญ่ ใจดีเพิ่นฟังเนาะ อ่า เป็นเงิน จากแคนาดาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝากมาเจ็ดร้อยทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลก็ได้เงินอยู่เก้าล้านแปดสิบพันพี่น้องเนาะ อ่า มี ครอบครัวนาง ซูอินซีเซียงใหม่เนาะ แล้วก็ สองครอบครัวนาง พิมพ์ สะ ไหมไซ คะลิน สามนางคำไหมแก้วปัญญา สี่ นางไข่แก้ว ห้านาง โมลาเนาะอันนี้ก็เป็นชื่อทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ได้อัน อ่าฝากเงินมาแล้วก็ให้บ่าวยาวมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะส่วนบ่าวยาวนี่บ่าวยาวคิดว่าบ่าวยาวอยากรับเป็นช่วงปูนเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวบ่าวยาวสิพาไปเบิ่งก่อนเพราะว่าทางแม่เพิ่นมาอ่าแล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ทางอ่า ว่าบ่าวยาวมาถามแล้วก็จัดการถวายเป็นวัตถุเอาก็ได้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่าวยาวก็เลยว่า ถ้าถวายถวายเป็น วัตถุนี่เป็นปูนดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวบ่าวยาวสิถามเบิ่งทางบ่เตียงเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวบ่าวยาวก็จักหน่อยเดี๋ยวสิมาเยี่ยมมายามเบิ่งทาง สาวแตวอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังพากัน ติดกระเบื้องกันแซวสะอยู่เนาะพี่น้องเนาะติดกระเบื้องตากะโลบ่ได้มาอ่า บ้านนงจ้ะ บ้านนงบักยางขึ้นสาวแตวนี่ก็ โดนเติบเนาะพี่น้องเนาะ มาวันนี้ก็โอ้ บ่แม่นเราสิได้ขึ้นปีใหม่สงกรานต์นี่บ่พี่น้องเนาะเรือนซานเรา คักอีหลีเนาะ เอ้าก่อนอื่นบ่ยาวก็ สื่อผู้ใหญ่ทั้งหมดทั้งเบิดที่บ่ยาวเอ่ยมานี่ก็ต้องบ่ยาวก็ต้องขอบคุณขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้ทางบ่ยาวเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ ใจดีเนาะอ่ากะขอให้พรได้ใส่เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีแต่ตลอดไปเลยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่ว่าสิขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้ตลอด ปลอดภัยอยู่ดีมีแรงพร้อมครอบพร้อมครัวของ ผู้ใหญ่ทุกๆท่านเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ ไปเบิ่งไปชม ทางนั้นก่อนพี่น้องเลยเนาะว่า ตอนนี้เพิ่นไล่อย่างไรแล้วเนาะเลย มาวันนี้ เพิ่นขึ้นนั่นว่า หลังคาเนาะ พี่น้องเลย โอ้ ใส่กระเบื้องเนาะ บายดีได้เด้อ ฮ้อนบ่
ฮะ
ฮ้อนบ่
ฮ้อนนั่นแหละ
ฮ้อนเนาะ อ๋อเฮ็ดนำกันจักคนนี่
เจ็ดคน
เจ็ดคน โอ้ แดดฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยขออนุญาตถามในอัน อ่า มีหยังแหน่แล้วตอนนี้ ครบเบิดแล้วบ่
ยังแล้วได้แต่กระเบื้องนั่นแหละ
เลยแต่กระเบื้อง เป็นพวกบล็อกพวกหยังบ่ทันมีบ่
ยัง
ปูนเด้
ปูนก็ยังหมดปูน เป็นหินเป็นทรายยังหมด
โอ้
สันลมนี่ยังหมด
ปูนเนาะ
เออ
แล้วก็บล็อกเนาะ
บล็อกเออบล็อกไว้ใช้มีแต่เทพื้นเลยเออบล็อกก็ใช้ตัวนี้ก็ยังอยู่
ที่
เป็นเป็น เป็นหินเป็นทรายยังหมดแล้วเป็นปูน
อืม
กันลมเป็นบล็อก
จ้าจ้า วันนี้ทั้ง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 บ่เตียงเพิ่นเพิ่นมีอย่างนี้แล้วจ้ะ
นี่ได้กระเบื้องเนี่ยสั่งมาวานนะ
มีแต่มีแต่กระเบื้องนี่บ่
แม่น
อย่างอื่นได้จ้ะ
ยังยังบ่มี
ยังทันมีบ่ล่ะบ่นะ
เออ
อ๋อ
ถ้าแล้วนี่พอแล้ว
อ่าอ่าอ่า
สั่งวานหกร้อยกระเบื้อง
หกร้อย อันนี้ก็ต้องใส่ใส่บล็อกกันบ่นี่
ใส่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ได้ใส่บ่
ใส่เออใส่ลูกติงเอา
อ๋อใส่แบบใส่ใส่เป็นลูกติ่งเอาบ่นี่นะ
แม่น
อ๋อ
แจกเลย ใส่ใส่ตัวนี้บอก
อืมอืมอืม เฮทรายเนาะ
เออ เฮทรายปูนยัง
เฮทรายปูนปูนนี่ใส่ประมาณจักสอบนะ
ปูน รักสามต้นพอแล้ว
อืม
เทพื้นนี่เด้
หลักสามโตนเนาะ
เด้อ
โอ้โอ้โอ้ เอาพี่น้องเลยทาง อ่าเฮามีงบอันว่า ในวัดอยู่ตอนนี้
เด้อ
อ่า เรื่องปูนเนาะ สอบเท่าไรนะปูนนะ
จังว่าเด้อสอบเจ็ดสิบเจ็ดสิบปลาย
อ๋ออยู่นี่โรงงานมันเนาะ
อยู่โรงงาน
เขามาส่งอยู่หรือว่าเขาสั่งลายนะ
เออส่งอยู่รับสามโตนแล้วเขาส่ง
อืม ตัวหนึ่งนี่ซาสอบเป็นบ่
แม่น โตนชาวสอบ
จ้าจ้า ปลาถ้าฮอนแท้นี่
เออ
คืออะไรขย่อยเฮาบัดนี่ ฮอนฮอนฮอนดี เพราะว่าเฮามีงบอยู่อันตอนนี้น่ะงบอยู่นำเฮามีอยู่ตอนนี้นี่มีอยู่เก้าล้าน เฮามีงบอยู่เก้าล้านนะเฮาเฮาสิรับ อ่าช่วงปูนก็ได้เด้อ
เออ
อ่าอ่า รับช่วงปูนก็ได้พี่น้องเอ้ย ปาด คืออะไรรุดออกเลย
เออ
เออ
อยู่เทิงขึ้นเทิงบ่ให้อยู่ ฮ้อน
ขึ้นเทิงยิ่งฮอดบ่เว้าได้เนาะ
โอ้
อืม จ้าจ้า ไล่ๆเบิ่งก่อน
ช่วยกันหลายคน
ซอยๆกันเนาะคนเล็กคนน้อยก็พออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เอ่อ ไล่ไปสักแปดสิบซะเนาะ ปูนไล่คร่าวๆเบิ่งก่อน แปดสิบ
งบเบาเตียงก็ยังมีอยู่ว่ายังเหลืออยู่เเหลือเท่าไหร่
ฮะ
ว่าเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ว่าเหลือคือกระเบื้อง
อันกระเบื้องนี่เพิ่นก็มีงบอยู่เนาะ
เออ
อืม ก็สี่ล้านแปดแสนนึงเนาะ
แม่น
อันถ้าว่า สามโตนกันเนาะ
แม่น
ปูนนี่ อ๋อจ้าจ้า ฮ้อนแท้นี่
เออทางใดก็ต้องปูนต้องมีชายต้องแห่แล้ว
อืม
ครบแล้ว
อืมอืม เอาเลยเฮาสิโทรบอกบ่เตียงดอกเนาะ
เด้อ
แล้วเฮาสิปูนสามโตนนี่เดี๋ยวเฮาสิสั่งมา
เออ
อ่า บางเทื่อก็มื้ออื่นนี่แหละเนาะ
เออ
มื้ออื่น เทื่อ มื้ออื่นสิให้เพิ่นสั่งมานี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าแล้วก็ แห่ทรายเนาะ
แม่น
แห่ทรายก็น่าน่าสิยังพออยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเงินบ่ยาวมีอยู่
เออ
เก้าล้านเนาะ มันไล่เบิ่งที่นี่คันมาสามตนก็มันได้แต่มันมีแต่สี่ล้านสี่ล้านแปดแสน
เออคันมันพอก็มันครบแล้วปูนทรายอันนั้นแห่
มันพอแล้วบ่
ยังหั้นแหล้วยังบ่มีตัวนี้ เออ
<laughs> เออ แต่ว่าจักสิพอบ่พอเนาะ
เออเออบ่พอก็ได้รถสองรถก็
เฮ็ดทรายน่ะบ่อืม
เออ
จ้าจ้า
รถเขาสั่งก็จัก โรงงานปูนก็ส่งอยู่จักเท่าใด สองล้านบ่คันหนึ่ง
อืม โดยโดย อาสาเดี๋ยวเราสิไปหาทางย่าเพิ่นอยู่เด้อวะ
เนี่ยอยู่
เราสิไปให้เพิ่นอวยพรให้ผู้ใหญ่ก่อน ฮ้อนเอาพี่น้องกันเนาะ ฮ้อนอยู่บ่เทิงน่ะ บ่บ่ได้ฮ้อนบ่ฮ้อนภาษาลาวเทิงเพิ่นว่าได้ไดก็ ฮะ กระเต้า <laughs> กระเต้าเพิ่นว่าเนาะ กำลังมุงหลังคา เด้อพี่น้องกันเนาะ กระเบื้อง อ๋อตัว จักแผ่นน่ะนี่ หลายแผ่นเลยเนาะ อ่าตัว ใช้ยาเพิ่นอยู่บ่ เข้าไปหายาเพิ่นก่อนเนาะ เออ ฮ้อนเนาะ <laughs> นมัสการทั้งญาเพิ่นเนาะอยู่องค์เดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าพอดีเฮามาอันสมทบ อันว่าเรื่องหัวแจกบ่เพิ่นว่า
นั่นแหละ
หัวแจกเนาะ
อืม
ตอนนี้ไล่ ทั้งกระเบื้องแล้วเนาะ
อืมได้แล้ว
โดย เพราะว่าเฮามีทางผู้ใหญ่ใจดี อ่าอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ ทางข้าน้อยและอันว่า มา จัดแจงไว้ในวัดในว่าถ้าเดือหยังแน่ อ่า เดี๋ยวข้าน้อยว่าสิมาอั่นถวายเป็นวัตถุวัตถุปูน กับ เป็นพวกแร่ทรายถามทางช่างเพิ่นเมื่อกี้นี้ เอ่อก็เป็นจำนวนเงิน เก้าล้าน อ่าแต่ว่าข้าน้อยสิซื้อเป็นวัตถุมามาให้เอานะเป็นปูน
อืม
แต่สิ ข้าน้อยอยากให้อันย่านี่ อ่าอวยพรให้เพิ่นแหน่นะทาง ผู้ใหญ่ใจดี เป็นทาง นะ
อืมเพิ่นอะไร อืม
ชื่อเพิ่นเนาะเดี๋ยวเรา
ผู้ใหญ่นะ
เดี๋ยวเรา ฮึบ ชื่อเพิ่นหลายหลายคนเป็นทั้ง
อืม
ครอบครัวนาง ชู อินทรีเชียงใหม่ ครอบครัวนางพิมพ์ สมัยไซ ขะลิน
อืม
นางคำไหวแก้ว ปัญญา นางไข่แก้ว นางโมลา
โอ
ยายชื่อเพิ่นน่ะมีแต่ว่า
้ มีสามสี่
หลายๆก็
ฐานเนาะ
โดยมีแต่อวยพร
เอออานี่สิให้ละให้พรออกตนญาติโยมผู้ใหญ่ใจดีเนาะเออให้อุปโมทนามาสร้าง หอแจกนะศาลาของธรรมคันว่าเว้าพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเนาะ
เจ้า
เออบ้านดงหมกยางอ่าเมืองอาจจะพังทองแขวงสะหวันนะเขต อ่าขอส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ตอบบุญแทนคุณออกตนญาติโยมให้ประกุมชุ่มเย็นให้อยู่ดีมีแห้งคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อความเศร้าความมองในจิตในใจก็หายไปซะแต่มื้อนี้ต่อไปมีแต่อายุวันโนสุขังพลังให้มันยืน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังความหมักความปรารถนาเด้อท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะออกตนญาติโยม <coughs> ใน เมืองไทยก็ดีหรือนอกต่างประเทศก็ดีหรือว่าประเทศลาวเขาก็ดีเนาะ
เจ้า
เออมาอุปโมทนาสร้างวัดว่าศาสนาบ้านดงเมืองยางให้ชุมพระเจ้ากว้างขวาง ให้ชุมพระเจ้ามันยืนมันคงทนงแก่นหาเงินหาทองให้มันได้ความเจ็บความไข้ก็ให้หายไปซะมื้อนี้ต่อไปให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสา
สา
ธุ
ธุ
สาธุอานุโมทามิ
สาธุสาธุ สา ธุ
สาธุ
โดยโดยเจ้า
มัน
อ่ามีแต่ว่ามีแต่มื้อ อ่ามื้อมื้ออื่นกับมื้อฮื้อเด้อเฮาสิเอาปูนมาสามโตนเนาะ
เออ เออ
แล้วก็สิเป็นพวกแร่ทรายพร้อม
เออ
เฮาสิสั่งมาให้เนาะ
เออ
ไปถ้ามีแต่เฮาอันไปป้าก่อนเด้อเสด็จญาเด้อบัดนี้เด้อ
เออเออเออโชคดีอยู่ดีมีแรง
โดยโดยโดยจ้ะอยู่ดีมีแฮงโดยจ้ะโดยโดย
มันคง สาธุ
สาธุ นี่พี่น้องเนาะ เออ ฮ้อนอ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกอีกบ่จักบ่มื้อนี้ <laughs> อ๋อ ลกดีเนาะหม่องแงวนี่ มาบ่บ่แดงนี่กะ โอ้ยลกเนาะหม่องแงวนี่เนาะ ป้าสาวไปป้าก่อนเด้อ วันมื้ออื่นก็บ่ฮื้อเด้อเฮาสั่งมาให้เด้อ อัน ปูนกับ อ่าทรายเนาะ เอาสายเดี๋ยวไปเยี่ยมไปยามทั้งสาวแตวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เยี่ยมไปยามทั้งสาวแตวก่อน เป็นได้ไร ไปเข้าไปหาผู้สาวก่อนพี่น้องเอ้ย กวดคักหลาย สีมันสิตกสีก่อนเด้ ยังบ่สุกอยู่เนาะหมักไฟนี่กะ อ๋อ สบายดีเนาะ อ่าโธ่
บ่ได้ขึ้นเชฟโปนบ่
ยังอยู่
อ๋อ
คิดฮอดเจ้าเรียกบ่ขึ้น
โอ้ย
<laughs> ยังบ่หาม เบิ่งคักแต่ โอ้ งามเนาะ
เลย
ไผทานี่
ไม่สร้าง
แม่สร้าง อันนี้เจ้าเป็นสองสีบ่นี่ คือบ่เป็นสีเดียวเด้อแต่
บ่ยังสิตัด ยังบ่ทันแล้ว
โอ้ ท่วงก็ได้เฮามันบ่งามนะ
รอก่อน
หม้องไหนบ่งามเฮาท่วงก็ได้เฮานะ
เป็นได้บ่เป็นหยัง
เนาะเห็นว่ากะ โอ้คักๆพี่น้องเนาะเฮือนเรา เจ้าเลือกเองบ่สีนี่
โอ้ย มักสีแจ่มๆ
มักสีแจ่มๆอืม ส่วนตัวเฮาบัด ไปทางพุ่นนะเฮานะ
อ๋อ
ใจเฮานะ
เขาบ่มัก
บ่มักบ่เออเห็นแล้วคนเฮามักบ่คือกัน
อยู่ในสายตาฉัน
<laughs> คนเฮามันบ่คือกันเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ยังลูก เอิ้นตาลเซียว อ่า มื้อใดซะ ลายมือในยามน่ะบ่ซะแตว
ยังอยู่
สิช่วงปีใหม่ติติ
ทีมงานหาให้แล้ว
คิด คิดว่าเนาะ คิดว่าช่วงปีใหม่นะงามพี่น้องเอ้ยช่วงสงกรานต์เล่นน้ำเลย
ยามใดก็ได้ แต่ที่แน่ๆวันบ่ยาวหาไม้ใส่ให้แน่
เอาอีกเลย
เออ
เอาก็
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ได้แต่ว่าใครแต่ว่ามีไม้บ่ยาวใส่ให้แต่เฮิงนั่นแหละ
มาเลย โอ
จังซั่นไป้หมด
อีก
ลมแฮง
อีกแล้วเนาะ
เนาะ
ขึ้นไว้ก็ดีคือกันนั่นนี่พี่น้องเอ้ยเราก็พายุเข้าเนาะเอาเดี๋ยวจักหน่อยสิไปใส่ให้ดอก
โดย
อืม ไปเบิ่งกระเบื้องก่อนเป็นจั่งใด
งามอยู่
เบื้องสีขาวเนาะ โอ้
เพื่อนก็ได้
โอ้โต
สบายดีเด้อบ่ยาวเด้อ
สบายดี
สบายดีสบายดี
เหยียบได้บ่นี่
บ่เหยียบจะโค้งมาพี่เด้อเหยียบได้แต่แค่นี้แต่บ่หันบ่ต้องเหยียบนี่โค้งมาคือเรานี่
บ่บ่ บ่บ่เข้าแล้วอยู่นี่ก็พอแล้ว
อืม
บ่ทางนี้ก็เห็นแล้ว เนาะ
อืม
เฮ็ดนำกันจักคนนี่
เอาไม่ลูกแล้วเหรอ
โอ้
ไปแทนเมื่อกี้
เก่งบ่เจ้า
ไปเมื่อกี้ให้เจ้า
เฮ็ดสองคนเนาะ
เลย
โอ้
ตัวนี้บ่เมื่อกี้ขึ้นบทมาสิแก
โอ้ได้เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้เหยียบได้บ่นี่แม่
เอาผ้ามาเช็ดไป ผ้าขี้ริ้วมาจุ่มน้ำเช็ด
เฮ้ยดู
เอา เดี๋ยว ต้องดูแล
โอ้พี่น้องเอ้ย หมักไฟ
เช็ดรถเลย
ลกเนาะ อ่า
พอจูบก็จูบรถ เน่อยู่แล้ว เอ้ย
มาเราก็ใส่งานเขาเลยนี่
อ่า
เรา
แต่ว่าห้องน้ำมันใช้งานหลายมื้อแล้วบ่ ผู้โคตรติ เออเอาเอา เดี๋ยวเราแตกที่ผ่านลายเนาะ
ทานลายอยู่
ใช้ เจ้าให้เขาเฮ็ดหยังนะ
ขึ้นหลังคามาแล้ว
ฮะ
เฮ้ยแนวใดก็อย่าอย่าลืมหัวเสาไว้เด้อ
เฮ็ดหยังนะ
บ่น้ำสร้างแล้วเฮ็ดแบบนั้นเด้บ่เนี่ย
เฮ็ดอีกบ่
เฮ็ดอีกเสาหนึง
โอ
ให้มั้นงามให้มันมีคู่อ่ะ
อ๋อ
ขนาดเราเองก็ยังสิมีคู่เลยเด้
บ่
เออ
ยังเฮิง
เสาก็ต้องมีคู่
บ่บ่เฮิงเราก็เห็นอยู่
อืม
ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งอยู่
เนี่ย
อืมเอ้ยยาแล้วดอกยาแล้ว
ไป ไปขึ้นนั่นให้เราก่อน
มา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 เฮ็ดหยังมาเฮ็ด
ขึ้นหลังคา เนาะ
ใช่หลายนะแห่งเฝ้านี่แห่งค่ำนี่
เนาะ
ใช่เราเฮ็ดหยังอ่ะนะ ฮะ
มาเห็นหน้าข่อยใส่รถ
เออโอ้เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย หมากใหญ่แล้วหั่นนะ
เบิ่งเบิ่งก่อนชิมเบิ่งก่อน
หมากไฟเฮานี่ โอ
ชิมครับ
้
เบิ่งมันสิรสชาติอะไรมันอ่อนอยู่บ่นะ
ผู้ ให้กลัวอยู่เกาหลี เกาหลีมีบ่แบบนี้
อืม
โอ
อืม้
งามดีเด้พี่น้องเอ้ย
อืมเอาดิ
โอ้ โอ้ผู้ โอนโตนอยู่พี่น้องเอ้ยื
อ ม
หมักไฟหมักไฟ
อืม
ไฟบ้านเฮา
ถ้าเป็นข่อยนี่ บ่สุกจะซิมรส ส้ม
โอ้โหมันจะแช่แท้นี่
ผมแห้งไง จ้ำแจ่ว
ไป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 ใช่ไหมจ้าไหมมาเห็นยังอยู่นี่ เห็นตัวใดถึงบ่
น่าจะว่า
ฮะ ถึงบ่เห็นยังไงนี่
ได้
สิกัดทั้งลมกับ โอ๊ย กัดทั้งนี้กับทั้งนี้
ไปมายาวขึ้น
ฮะ กาดทางไหน
กัดทั้งนี้แล้ว
เด้อ
เออ
บอกให้เอาพัวเอาพัว
<laughs> เป็นยัง
จะบ่ต้องบอกเราก็ได้หรอกเรื่องเอาลูกเอาผัวนะ เพื่อนแรกแล้วก็เตะโคบเราเห็นนะสิบอกให้
ยังมันยังแตกคม
โอ้จักมันยังแล้ว
ระวังเด้อ โอ้ยเมียว่ายาวสิหายไปนี่แล้วใส่ใส่ขึ้นชุ่มกด
เนาะเมียข่อยสิให้ข่อยซะเนาะ เด้อ
หายเด้อเด้อเมียว่ายาวเด้อ
เอามาขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า คือเชฟโปนบ่
เอา
จับเด้อจับเด้อจับบันไดเด้อ
จักขึ้นยังแล้ว มันเป็นยัง มันก็สีมันเพิ่งบ่
กาดยาวๆได้บ่
กลายแบบใด
กาดยาวๆไปพุ่น
เอ้า
ยาวไปทางนั้น
ขวางขวาง
บ่แม่นกลายไปที่ว่าซะ
บ่
โอ้แต่คือบ่บอกข่อย
ลมมามาแต่ฝนมัน
อ่า
เพิ่งเพิ่ง
เฮ็ดได้บัด
เอา
เลยเลย
โอ้ เจ้า โอ้
สิบ่
เลย
พอ
เคบ่
พอบ่
ไปแล้วยังยังทางนั้นอีก
ทางไหน
มีมีทางนี้อีก
เออ ใส่ให้หมดแล้วมันลมแห้ง มาลงมา
หาลงบ่
ใช่อีกแผ่นหนึ่งบ่
ใส่สองแผ่นก็ได้ กันคนแก่
ปิดหน้าให้เลยปิดหน้าให้เลย
ใส่กระทั่งก่อนก็ได้
ใช่
ปิดหน้าให้แล้วนี่
บน
มีบ่
ตอนเออ
เออ เป็นยังไงนี่ทำนี่ ฮะ ทำหน่อยนี่
มา
เออฉีดพักให้แล้วนี่ บักทั่วได้กินนะไปได้ได้กินแล้วบักทั่วนะ
งัวกินซีเทื่อแล้ว
เออว่ากินประเดิมก่อนเลย พ้นได้
ก็เยือนเบ้ยังกินก็กล้วยข่อยจนเบิด
เออโอเคนี่ยังนึงบัดนี้
อันนั้น
เอาบ่ได้ตกสังกะสีบ่ใช่บ่ได้ตกตะปูบ่ใช่
เดี๋ยวแล้วทีมงานตอกให้
มันเพิ่งบ่คืนนี่
เพิ่ง
เพิ่งวะเพิ่งวะบ่
เพิ่งบนกลาง
บอกจังนี้ ยังคือเพิ่งวะเพิ่งวะ
เอาสังกะสีแล้วเพิ่งจะบ่เห็นบ่มันลมเมื่อคืนนี่
เห็นอยู่
ปุ๊บโป๊ะแล้วจ้ะ เป็นบ่
อืม
หนักเลยเป็น
หนักบ่
หนักแล้ว ปูนเกาะอีก
อ่ะดึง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 
ฮึบ เบิ่งได้ข่อยตกข่อยตกมาได้ มาได้บ่ดีเอ้ย
เอิด วิ่งซอยพัง
ได้บ่
ได้แล้ว
ได้บ่ โอ้
มีแห้งนะ
มีแฮงบ่ อ่า
โอ้มันปิวตกได้
เมื่อคืนในยานอยู่คันว่าลมแห้งกว่านั้นสิไปหมด
เออ อืม
อืม
อดเอาอดเอากำลังติดกะโหล
ไปซะ
บ่เป็นหยังแปลงแล้วล่ะ
ไม่แต่
จบคลิปเลยเนาะ
ขอบใจเด้อ
เลยบ่เป็นหยัง
ใจกับใจกับใจ
พอดีเฮามามื้อนี้ มาอันแจ้งข่าวอันทางวัดอารามบ้านเจ้านี่แหละ
อืม
มีเงินสมทบ เก้าล้าน บาทเอ้ยเก้าล้านกีบ
อ๋อโทษเก้าล้านบาท
เก้าแสน <laughs> เก้าล้านเนาะเก้าล้าน
โดยนะ
พอดียันเป็นปูนบ่ดีเลย
เอาปูนมาบ่
เป็นปูนสามโตน
ผมสั่งมาแล้วคุโคกรถบืน
กับแห่ทราย แม่นๆไปซะดีอกดีใจนำเด้ออยู่ดีมีแฮง
เนี่ยจ้ะ อยู่ดีมีแฮง
เลย
ขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่อย่าลืมฮอดกันเด้อเนาะ
เลย
อ่าไปซะพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมเอาเมียมานำเด้อ
ฮะโอ้
บ่ได้กินตอนนำ
เอออ่าจังว่ากันตอนนะ <laughs>
เออ
ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ยาวเองก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ อ่าให้บ่ยาวเป็นสะพานบุญให้ทาง อ่าวัดบ้านดงบักยางเนาะก็ เดี๋ยวบ่ยาวที่ถวายเป็นวัตถุเอาดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอบคุญขอบคุณขอให้พรในใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีและตลอดไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวขอไปคลิปหน้าฝากเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปก่อน สบายดี